สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ dailynews Online ทุกคนค่ะ พบกับยิ้มยิ้มเช่นเคยค่ะ วันนี้มาในเวลาดีเวลาเดิมนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นในปกไปเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆเพราะเมื่อเช้า เขาเพิ่งบวงสรวงกันสดๆร้อนๆเลย แล้วก็แต่ละคนเนี่ยนะคะ ต้องเรียกว่าหลายๆคนคิดถึงเขามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงท่านไหนใน4ท่านนี้ก็ตาม อยากเจอแน่นอนเพราะว่าโควิดเนาะ กว่าเราจะได้บวงสรวง กว่าเราจะได้อัปเดตความคืบหน้ากัน หลายๆคนก็รอคอยกันมานาน และตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วค่ะ เรามีโอกาสได้ exclusive กับเขาค่ะ ไปเจอหน้าเขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่เป็นไรเลย
เย้ตื่นเต้นพูด
ขายเพลง
นิว
ครับผม
รบกวน ท่านก่อนอื่นเลยต้องบอกแฟนๆก่อนว่านะตอนนี้ทุกคนนะคะ พี่ๆทั้ง4ท่านมาจากการบวงสรวงสดๆร้อนๆแล้วก็ให้โอกาสเราในการ Exclusive ซึ่งทุกท่านเนี่ยอยู่ในมาตรการของความปลอดภัยโควิด ครบถ้วนมีการตรวจอย่างเข้มงวดแน่นอนจ้า งั้นขออนุญาตให้ทุกท่านแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ เริ่มจากผมนะครับ
อ่ะ ได้ครับ
ครับผมสวัสดีครับพรพงษ์นะครับผมก็รับบทเป็นโชคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบิ๊กสิริธรค่ะรับบทเป็นเพชรราวสีค่ะตอนแรกจะเล่นมุกเพชรวีตัดใหม่ไม่เอาดีกว่า
ครับผมก็เล่นอยู่
ผมก็เล่นอยู่
สวัสดีค่ะปลายฟ้านิชพรค่ะรับบทเป็นพิมค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพิธีภูมิครับรับบทเป็นท่านชายพนุมาตรวิรุณวงศ์ดิลกฤทธิ์ครับหรือว่าชายฟ้าเรียกสั้นๆก็ได้ครับ
ค่ะ
มีความ
เรียกสั้นดีกว่า ได้เดียว
ค่ะต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะกับสี่ท่านเลยเย้ ก่อนอื่นเลยค่ะแอบถาม
เดี๋ยว
อ้าวพิมพ์โต๊ะเนี่ยพิมพ์อะไรมาอยู่ได้
สัญญาณดีเลย
โทษทีครับโทษทีพี่โต๊ดพิมพ์อะไรมา
นี่
ค่ะบรรยากาศยังสนุกขนาดนี้เลยอ่ะจริงๆต้องถาม character แต่ละท่านก่อนค่ะว่าในเรื่องจะสนุกสนานเหมือนที่เราเห็นตอนนี้ไหมค่ะ เริ่มที่พี่นิวกัน
ก็ โอเคครับ
เลย
ของ new character ของ ท่านชายพนุมาตรวิรุณวงศ์ดิลกฤทธิ์เนี่ย หรือว่าเรียกหรือจะว่าชายพาดเนี่ย
เข้าใจว่า
ไม่ขั้นเถอะ
เรียกสั้นโอเค ชายพาดเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบมียศถาบรรดาศักดิ์เขาก็เป็นลูกของ แบบเขาเรียกมีเชื้อสาย
มีสกุล เชื้อ
เชื้อสายก็คือมีสกุลนั่นแหละครับแล้วก็จะเป็นคนที่แบบแบบค่อนข้างจะแบบเอาแต่ใจแล้วก็เป็นคาสโนวาอย่างเงี้ยครับเวลา
นี่
เจอใครถูกใจชอบก็จะแบบหยอดไปเรื่อยครับผมอะไรจะเป็นอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีความเอาแต่ใจแบบเจออะไรไม่พอใจก็แบบมันทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่พอใจเลย
อ๋อ
จะออกแบบร้ายๆหน่อยครับแต่ร้ายแบบมีเหตุผลครับ
เออ
เอ้ยอันนี้จริงๆเป็นครั้งแรกที่เป็นคุณชายเลยไหมคะ
อะไรนะครับพี่ยิ้มหน่อยดิ
พี่นิวคะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นคุณชายเลยไหมคะหรือว่าแบบเป็นก่อนหน้านี้
ได้ครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเล่นเป็นแบบเป็น หนุ่มแบบใสๆน่ารักน่ารักแบบ
คิมิโนโตะ
คิมิโนโตะ ครับ ก็เป็นแบบใสๆไปแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยกลับมาเป็นแบบการเล่นละครครั้งแรกของนิวปกตินิวจะเล่นซีรีส์ใช่ไหมครับอันนี้เป็นการเล่นละครของช่องวัน11ของ The One Enterprise
แย่
ครั้งแรกครับแต่ว่า GMMTV ก็อยู่ใน The One Enterprise เหมือนกันครับโอเคไม่จะพูดใหม่
อ่ะต่อไปชอบไหนนะคะชอบฟัง
เหนื่อยละ หายพูดเหรอ เหนื่อยละโอเคครับก็เป็นครั้งแรกของนิวครับที่มาเล่นละครครับผมก็ตื่นเต้นครับ แปลกใหม่ดี
ค่ะ แสดงว่าก็ต้องเตรียมตัวเยอะเลยถูกไหมคะใน part ของพี่นิวเอง
จริงครับก็ต้องเตรียมตัวเยอะครับเพราะตอนแรกก็เหมือนแบบมันต้องปรับตัวครับมันเป็นแต่ก่อนเราเล่นซีรีส์มาอีกจังหวะหนึ่งถูกไหมทอยแล้วก็พอมาเล่นละครเนี่ยก็จะมีจังหวะ
ค่ะ
จังหวัดไหนอ่ะใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ให้ใจ จังหวะ
ไม่ใช่
ถึงไหนแล้วครับ พวกผมสติไม่ค่อยดีเลยพรุ่งนี้พวกผมตื่นเช้า
ได้
จริง
ค่ะได้ค่ะแต่ก็ยัง
พี่ยิ้มถามได้เลยพี่ยิ้มถามได้เลย
ได้ค่ะงั้นขออนุญาตข้ามมาทางน้องปลายฟ้านิดนึงค่ะในเรื่องค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
character ที่ได้
ก็เล่นกับ ตัวละครทีมนะคะเขาก็จะแบบมีความเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็จะแบบมั่นใจในตัวเองสูงมากจะคิดว่าตัวเองเนี่ยสวยที่สุดในหมู่บ้านเลยใครๆก็ต้องชอบฉันฉันไปที่ไหนทุกคนก็จะชอบทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความแบบมักใหญ่ใฝ่สูงอยากจะได้แบบ
โอ้โห
แฟนที่แบบมียศถาบรรดาศักดิ์
เลี้ยงดูเราได้
เดี๋ยวเราเป็นหญิงเหรอ
เลี้ยงดูเราได้อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มเจ็บคอ
ใช่ค่ะก็แบบอยากได้ก็ต้องได้
เออเลิกนะ
character ปลายฟ้ายากไหมคะ
ยากค่ะมันต้องมีแบบจริตจะกล้าต้องมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากต้องแบบแพรวพราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกัน
ค่ะได้มาเล่นกับพี่นิวเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
บอกได้เลยครับว่าเสียใจ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เราตอบ
ก็ สนุกดีค่ะพี่ดิวก็น่ารักดีก็ตลกตอนเข้าเรียนก็ไม่ค่อยเกร็งเนาะแล้วก็แบบ
ไม่มีสติด้วย
เพราะว่าเล่นกันตลอดเลยถ้าเราเข้ากันสี่คนก็
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้
คือ เหมือนลิงเป็นเหมือนปูจับ
ตอนนี้ก็คือประมาณ
ก็ไม่ด้วยหรอกด้วยพวกเราสี่คนรุ่นเดียวกันด้วย
ใช่ใช่แต่พี่ดิวเป็นผู้ใหญ่
ใช่ใช่
บอกเฉยๆ
พี่บิน
เฮ้ย
ฉันเล็กสุดของกันเนาะ
แต่ไม่เล่นนะจ๊ะ ไม่ใช่
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
<chuckles> การทำงานในเรื่องปลายฟ้ากับพี่นิวก็คือโอเคราบรื่นดีในคู่นี้ถูกไหมคะ
โอเคค่ะสนุกสนานราบรื่นดีค่ะ
ครับ
ได้ค่ะงั้นขออนุญาตข้ามมาสายข้างๆค่ะบินค่ะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ค่ะ
character ค่ะ
เดี๋ยวนะบอกว่านี้ไม่งานศพหรือเปล่า
จะได้พูดไหมเนี่ย
ดำเจ๊เพิ่งเห็นนะแล้วเราสองคนสนใจนะสีพาสเทล
สิบเดือน
ค่ะ อันนี้บินเริ่มพูดได้ยังค่ะ
พูดได้เลยครับคุณภาษีครับ
อ๋อเลยค่ะ ค่ะบินก็เล่นเป็นเพชรลาวสีค่ะเป็นลูกแบบคนมีสกุลมีชาติเหมือนกันเล่นกับพี่แก้ว
อ่า
ซึ่งคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบขนบมากแบบเลี้ยงเรามาแบบคนไทยแต่ว่าสุดท้ายส่งเราไปเรียนเมืองนอกเราก็เลยกลับมาด้วย concept ใหม่ แบบ ทุกคนเท่าเทียมกันนะซึ่งมันก็เลยกลายเป็น conflict ของเรื่องที่ว่าคุณแม่เราขนบมากไม่ได้ชนชั้นล่างห้ามยุ่งกับชนชั้นบนส่วนเราอ่ะคือเรามองว่าเป็นคนเหมือนกันนะทำไม
อืม
ใช่
ต้องแคร์ด้วย
เท่าเทียมกันเลย
คนดีก็ต้องโอเค
ใช่เป็นคนดี ใช่ก็คือตรงกับชีวิตจริงหมดเลยที่แบบเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่าแบบเรื่องนี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว ให้คนอื่นมาพูด
อย่าพูดเองจุดเนี้ยอย่าพูดเอง
กลับมาใหม่ค่ะเราก็เลยแบบก็พอเรากลับมาที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีคู่หมั่นซึ่งคุณแม่จัดวางไว้ให้แต่ว่าเราไม่ถูกใจเราชอบแบบใส่มอมแมมหน่อยอะไรเงี้ยค่ะพูดไม่ค่อยเยอะพูดไม่ค่อยได้แบบคนข้างๆอะไรอย่างงี้ก็ชอบเขาแต่เขาเป็นเด็กรับใช้ในบ้านก็เรียกว่ามันก็เป็นคอนฟ
ค่ะ
lict ในคอนฟ lict ที่แบบเราก็ต้องทะเลาะกับแม่แต่ใจเราก็ต้องแบบ คนนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูกันสนุกมาก
ค่ะงี้คุณก็ต้องต่อสู้เรื่องความรักเยอะสิคะในตอนในเรื่องนี้
ใช่ค่ะเพื่อเขา ทำได้เพื่อเขาอะค่ะ
โอ้โห <chuckles> ค่ะ
อะไรวะ
หนูเลยรอวันนี้หนูตื่นเช้าเหมือนพี่นิวเลย
ทอยค่ะเป็นไงบ้างคะในเรื่องเขาต้องสู้เพื่อทอยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือใน เรื่องก็คือเราบทเป็นโชคครับก็จริงๆก็จะมี มีความล้มลุกคลุกคลานมากที่สุดในสามคนนี้ครับแล้วก็เหมือนแบบว่า เราก็เหมือนแบบครั้งแรกที่ได้มาเจอกับคุณสีหรือว่าบีอะไรเงี้ยก็คือเหมือน เป็นซีนที่เหมือนเขาจะขับรถชนเราแล้วแบบเหมือนเราเดินข้ามถนนอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นแบบ เหมือนความรู้สึกแรกที่เจอกันเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาหนึ่งคือฐานะดีสองคือมาด้วยแบบรูปลักษณ์ที่แบบดูแตกต่างจากเรามากแต่เขาแบบมาเป็นห่วงเราเป็นอะไรไหมเจ็บตรงไหนหรือ
ค่ะ ค่ะ
ใจดี
เปล่าใช่จิตใจดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีคนในพระนครเขาไม่ได้ใจร้ายทุกคนนะเขาก็แบบมีคนที่จิตใจดีบ้างเพราะว่าถึงแม้ที่ผ่านมาตั้งแต่เข้ามาในพระนครก็คือเจอแต่คนโกง
ใจร้าย
คนทำร้ายคนอะไรตลอดเวลาเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นคนแรกๆที่แบบเหมือนเราเริ่มแบบเปิดใจที่จะแบบเฮ้ยเออคนนี้มันดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามากเลยอะ
แสดงว่าในเรื่องคือแบบต้องรู้สึกแบบเหมือนประมาณต้องฝ่าฟันอะไรอุปสรรคเยอะดราม่าจะต้องเยอะมากเลยในเรื่องนี้ ถูกไหมคะ
ใช่ครับดราม่าเยอะครับเรื่องนี้ครับ
ใช่
ก็เรื่องนี้จะเดินเรื่องเหมือนแบบเดินเรื่องด้วยตัวทอยเหมือนตัวทอยจะเป็นแบบ
แล้วเป็นยัง
ฝ่าฟันเข้ามาตามหาพ่อแม่จนแบบเจอ
ค่ะ
ใช่
นู่นเจอนี่เจอผมทำร้ายเจอคนนู้นขัดขวาง
โจรเจออะไรอย่างเงี้ยเจอหมดเลย
เหมือนเราตอนเด็กๆเราอยู่ด้วยกันที่ต่างจังหวัดแล้วเราก็แบบเข้าเมืองด้วยกันก็ฝ่าผ่านไปด้วยกัน
ใช่ใช่
ฝ่าฟันจนแบบจนสุดท้ายจนมาเจอพ่อก็จบแล้วครับไม่ต้อง
คนละทาง
ไม่
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่าเอาจริงๆพูดถึงพ่อก็ดีเพราะว่าจริงๆเรื่องใหญ่สนุกมาก
ครับ
คือเรื่องราวมันมีมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่แล้วในเรื่องเนี้ยค่ะ
ทำไม
สมัยไหนเนี่ย
2499
2499อ่ะ
ใช่ครับอันธพาลครองเมือง
ใช่ปะเนี่ย
ใช่ใช่เป็นแบบนั้นแหละ
ไม่ใช่
คนเขียนบทงงแล้วนะแบบเอ๊ะไม่ได้เขียนมา
ค่ะ
เอาอะ
อันนี้บรรยากาศในการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะดูเหมือนสนุกสนานจริงๆนะตอนที่เล่ายังรู้สึกว่าแบบแต่ละคนมีเรื่องราวที่อยากจะเล่ากับแฟนๆเยอะมากเลย
จริงๆก็มีเวลาสักกี่ชั่วโมงละคะ
ชั่วโมงเดียวพอ
มีเวลาให้ทุกคนได้
ก็ร้องชั่วโมงเดียวพอ
ค่ะ
อีกครึ่งชั่วโมงไปเมาส์เอง
ไม่ก็จริงๆบรรยากาศในกองก็สนุกสนานครับก็คือเหมือนแบบว่าทุกคนแบบ อารมณ์เหมือนแบบว่าเอองานใน part งานเราก็เต็มที่ใน part ตอนพักตอนอะไรเงี้ยทุกคนก็เต็มที่เหมือนกันเลยครับเลยกลายเป็นว่าแบบเราสามารถเป็นตัวละครแล้วก็สนิทใจในการเล่นในการเข้าบทกันมากมากพอสมควรเลย
ใช่
ค่ะอย่างในเรื่องเมื่อกี้เห็นพี่นิวเล่าว่าจะต้องแบบอาจจะต้องมีแกล้งทอยเยอะขึ้นอย่างนู้นอย่างนี้เวลาเข้าบทด้วยกันด้วยความที่อยู่ค่ายเดียวกันสนิทกันประมาณนึงอย่างเรื่องก่อนก็เล่นด้วยกันพอมาเรื่องนี้ต้องปรับกันไหมคะ
ก็ไม่ต้องมีอะไรครับผมก็เล่นกับทอยก็สบายใจครับเหมือนแบบจะทำอะไรทอยก็ไม่ถือนะครับ
ด้วยบท
คือทำร้ายทำอะไรได้ทอยไม่ถือไม่อือครับใช่แต่ก็ทุกอย่างอยู่ในความปลอดภัยครับ แล้วพี่เชื่อ <laughs> พี่กับทอยอ่ะเอาไม้มาฟาดนิว
ต้องแก้ตัวแล้วต้องแก้ตัวแล้ว
ไม้มาฟาดแล้วมันเป็นไอ้นี่
มันหักพอดีเป็นโฟ
มันเป็นโฟมข้างในแต่ข้างนอกมันเป็นยางแล้วก็หุ้มด้วยเปลือกไม้อีกทีหนึ่งแล้วทีนี้มันหักเข้าหน้า
มัน
มันเป็นแบบ
เป็นการผิดคิวกันเหมือนแบบว่าตอนซ้อมเราแบบ
ลองดูว่าฟาด
ค่ะ
มันมีฉากหนึ่งที่ต้องแบบใช้ไม้ในการแบบต่อสู้กันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเราก็ลองดูเพราะว่ามันเป็นคือเรื่องของความสมจริงด้วยเพราะว่าไม้ถ้ามันตีแบบ
ไม่โดน
เราไม่ได้ตีโดนจริงอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องของการ react อะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราลอง
ลองมาโดนดูไหม
ก็ตอนลองเลยครับก็ตีเสร็จไม้ครึ่งหนึงก็หักแล้วพุ่งไปโดนพี่นิวอะไรเงี้ย
พุ่งเข้าหน้าครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
วันนั้นก็เลยไปนี่เลยครับไม่เล่นดีกว่าครับ
อืม ค่ะได้ค่ะและจริงๆอย่างที่บอกไปค่ะสัดส่วนอย่างที่เห็นก็คือจะมีความเขาเรียกอะไรนะคะมีความเป็นคนในมิติของการนำเสนอมากขึ้นเนาะมีอารมณ์แบบรักโลภโกรธหลงอย่างที่บอกไปเนาะแต่ละคนมีความอิจฉาริษยานู่นนี่นั่นแล้วมุมที่มองว่าแต่ละคนในตัวละครที่เราเล่นนะคะ ที่มองว่ามันแบบพีคที่สุดในตัวละครตัวเนี้ยคืออะไรเหรอคะ อย่างเช่นสมมติว่าของทอยอย่างเช่นทอยเล่นเป็นคนนี้สิ่งที่ทอยได้จากตัวละครตัวนี้ เล่นแล้วรู้
ไม่ถึงข้อคิด
คะ
ไม่ถึงข้อคิดหรอครับหรือว่า
ใช่ใช่ข้อคิดหรือว่าตัวละครที่เราเล่นอยู่นะคะเรารู้สึกว่ามันพีคสุดในตอนไหน
หมายถึงว่าสิ่งที่ตัวละครทำที่รู้สึกว่าแบบพีคสุด่
ใช ค่ะ
สิ่งที่ตัวละครทำใช่ไหมคะ
อย่างเช่นทอย
อืม
เล่นแล้วทอยได้ข้อคิดอะไรจากมันก็ได้อะ ง่ายๆเลย
เล่นมาได้อะไรบ้างครับ
ก็
นอกจากเงิน
ได้อยู่แล้ว ก็คือผมกลับรู้สึกว่าอันนี้เป็น feel ภาพรวมคือเรื่องเนี้ย ในทุกตัวละครก็ค่อนข้าง มีแง่คิด ส่วนใหญ่แบบละครที่เล่นมาเนี่ยมันจะเป็นแง่คิดรวมๆแต่เนี่ยผมกลับมองรู้สึกว่าเนี่ยอย่างเรานั่งสี่คนเราก็มีแง่คิดที่มันไม่เหมือนกันในส่วนตัวของผมเองผมรู้สึกว่าตัวโชคเองหนึ่งคือเขามีความ เขาเรียกว่าอะไรอะมุ่งมั่นนะเขามีความแบบ เพียรพยายามมีความแบบเป้าหมายเราชัดเจนเราจะตามหาพ่อคือผู้ที่ให้กำเนิดเราผู้ที่มีพระคุณกับเราไม่ว่าเราจะต้องแบบเจออะไรก็ตามเราก็ยินดีที่แบบ
อ๋อ
ลุยอะฝ่าฟันไปเจอกับสิ่งนั้นอะไรอย่างนี้นี่คือข้อดีที่ผมได้จากตัวละครโชคนะครับแล้วก็เหมือนเป็นการรู้คุณคนนะครับคือตัวโชคเองจะเหมือนแบบในทุกๆซีนที่เล่นไปไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้ไม่ว่าจะเล็กหรือน้อยอะไรเงี้ยเราก็จะมีการแบบตื้นตันใจกับสิ่งที่เขาทำให้เพราะว่าเราเตรียมตัวเสมอว่า
อืม ค่ะ
เราเป็นโชคนะเราเป็นคนที่ แบบเป็นคนที่ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเราแบบเราได้มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในวังได้เป็นบ่าวนี่มันก็คือเกินกับสิ่งที่เราคาดไปแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มอะไรเงี้ยจนผ่านเวลามาเรื่อยๆได้มาเจอคนได้มาเจอตัวละครในการว่า ตัวละครตัวนี้มันมีความ ผมสำหรับตัวละครโชคมันไม่ได้เป็นความพีคอะมันเป็นความอิ่มของตัวละครมากกว่าที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับจาก คุณวสีนะเราได้รับจากตัวพี่เคลลี่ ตัวพี่ปูเป้อะไรเงี้ยนี่คือเขาเป็นพ่อกับแม่เราด้วยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ มันเต็มอิ่มมากกว่า
ค่ะสำหรับตัวทอยเองต้องเตรียมอะไรพิเศษในการแสดงเรื่องนี้ไหมคะอย่างเช่นต้องไปสมมตินะคะไปเวิร์กช็อปบทบู๊หรือว่าไปอะไรพิเศษไหมคะหรือว่าไปละลายพฤติกรรมกับบินเป็นพิเศษว่าต้องไม่ หาการส่งมุกหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็จริงๆจริงๆเรื่องนี้ก็เราก็แทบจะไม่ได้มีเรียนอะไรกันเพิ่มนะก็เหมือนเรามีเวิร์กช็อปกันตอนแรกๆแล้วก็ที่เหลือมันก็ปล่อยให้เหมือน เขาเรียกว่าอะไรมวลของการทำงานมันทำงานของมันเองแล้วเราก็สนิทกันไปเองในความที่หนึ่งคือเราอายุเท่าๆกันด้วย
ใช่
ครับ
สองคือผมรู้สึกว่าพอมันสนิทกันแล้วมันทำให้มันทำงานง่ายขึ้นเลยครับ
ค่ะ มันทำงานง่าย
ผมว่าจบไอ้ละครเรื่องนี้เราต้องไปเล่นซิทคอมกันได้ต่อ
ใช่หนูว่าโบบะมากจ้าง
ก็ลุ้นซิทคอมอยู่เหมือนกัน
เราเล่นมุกกันทั้งวันเลย
ใช่
ใช่ครับ
โอเคค่ะก็จะเป็นมุมนั้นมากกว่าเนาะในการทำงานก็เลยง่ายสำหรับทอยเนาะ
ใช่ครับคือเหมือนกับว่าอันนี้ผมเดานะในมุมผมเวลาผมมาทำงานจากกองอะไรเงี้ยนอกจากทำการบ้านของในบทแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเราแค่เตรียมใจ
ค่ะ ค่ะ
มาสนุกกับสิ่งที่เราจะได้ทำทั้งบรรยากาศในกองทั้ง
ค่ะค่ะ
การทำบทการถ่ายทำอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมมาแค่นั้นเอง
ได้ค่ะขออนุญาตมาทางบินค่ะในเรื่องนี้จะต้องทำอะไรพิเศษหรือเวิร์กช็อปอะไรพิเศษไหมคะแบบว่า จะต้องเล่นกับเขากับคนอื่นหรือใครในเรื่องก็ตามไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่หรือรุ่นไหนก็ตาม
โอ้สำหรับบินบินว่ามันก็ถือว่าหนักนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกซึ่งเรื่องเนี้ยเรามีเวิร์กช็อปกันอย่างที่ทอยบอกแบบว่าครั้งเดียวแล้วนอกนั้นก็คือปล่อยให้เวลาทำงานประสบการณ์ทำงานเลยแต่ว่าสิ่งที่บินโชคดีคือในกองเนี้ยทุกคนพยายามทุกคนเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าพื้นฐานบินคือ
อืม
ค่ะ
แบบนอนที่สุดนะเขาจะพยายามสอน บวกกับประคับประคองในแบบที่ว่าไม่ได้สอนแล้วกดอะค่ะเป็นสอนแล้วผลักดันให้เราแบบรู้สึกกล้าขึ้นก็เลยลงบ่อยอะไรเงี้ย
ก็เลยลงบ่อย โดนผลักไหมโดนผลัก
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
โอเคข้ามไปครับ พูด
ค่ะก็ ใช่ก็ประมาณนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะด้วยความแบบพอเราสนิทกันมันมีอะไรพูดกันได้วินว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้วินแบบทำงานง่ายขึ้นและดีขึ้นด้วยแบบมันเวลาเล่นละครบางทีเรารู้เลยว่า
อืม
ฉากเราอิ่มเรา happy เรามีความสุขต่อให้ใช่ต่อให้มันเป็นฉากเศร้านะแต่มันมีความสุขมากที่ได้เล่นฉากนี้อันนี้คือแบบบินรู้สึกได้ตอนแบบผ่านไปแล้วประมาณครึ่งเรื่อง
สบายใจ
รู้สึกแบบดีมากอะไรเงี้ย
แล้วก็มันมีอะไรเราพูดกันเลย
ใช่
มีสายผมไม่เรา
เช่นนิวซักเสื้อมา
เป็นปลาร้า
กินกันหมดนี่แหละ
เราพูดอะไรก็ได้หรอ
โอเคโอเค
ถอยมันได้
เออคือในนี้แสดงว่าเหมือนเปิดคณะตลกจริงๆนะคะ
อ่ะ เอออ่ะต่อที่ปลายฟ้าดีกว่าครับ
ใช่ค่ะปลายฟ้าค่ะในเรื่องต้องเวิร์กช็อปอะไรพิเศษไหมเพราะอย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็แบบเนาะ ฮาขนาดนี้ประสบการณ์ก็แน่นกันขนาดนี้ปลายฟ้าต้องเติมอะไรไหมคะ
ที่ป้าฮาสุดนะในบรรดาเราสี่คน
อืมสักหนึ่ง
จริงฟ้าเล่นมุกได้
นั่งเงียบๆแต่ฮาสุดนะครับคน
สักหนึ่ง
ใช่ครับผม
นี้เนี่ย
สักหนึ่ง
บายโชว์
นะครับ
ไม่เอาอย่าเพิ่งได้ไหม
อ่า
ไม่ได้เอาสมุดจดมาค่ะก็เลยแบบ
อ๋อ โอเค
ค่ะตัวพระเองก็เล่นเป็นทีมเนี่ย ก็ อาจจะมีการบ้านเรื่องแบบ love scene กับพี่มิวอะไรเงี้ยค่ะมันท้าทายตัวหนูเองนะแบบสำหรับตัวทีมอะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาที่หนูเคยทำงานมาเนี่ย
อืม
love scene มันไม่เคยแบบเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบ
ค่ะ อืม
รู้สึกว่าแบบมันท้าทายตัวเรามากเลยว่าเราจะแบบกล้าเล่นได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบ
ค่ะ
ทำใจเตรียมใจแบบ
คนที่เขา
ใช้คำว่าทำใจเลยเหรอ
ระดับ ระดับประเทศ
เตรียม
ใจ
แบบว่าตื่นเต้นมันตื่นเต้นว่า
หมายถึงว่าเป็นก็เป็นคุณผู้หญิงไงเราเข้าใจเป็นของผู้หญิงนะครับคือผู้หญิงเขาจะแบบเขามีความแบบ ก็เขาเรียกว่าอะไร
เขินแหละจริงๆรักนวลรักนวล
รักตัวสงวนตัวมันก็จะต้องม้วน รักตัวสงวนตัวเขาก็จะแบบ
ค่ะ
เออเป็นผู้หญิงแบบ
แต่ใช่
เรียบร้อยใช่ครับ
ไม่แต่ติดอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
เวิร์กช็อปเรื่องจูบนี่คือกำหมอกเกาะเขาหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้
ไม่เข้าใจอะไรถึงว่าอะไร
ทำใจผมว่ามันก็จะแบบ
อ๋อมันถึงทำการบ้านแล้วก็คีย์ไว้อ๋อโอเค
ท้าทายตัวเราไง
เตรียมเหมือนเตรียมตัวเตรียมใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อตอนแรกนึกว่าเวิร์กช็อป
ผู้กำกับเขาจะแบบให้ทีกับเราว่าคือเราจะอยากให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยเราสบายใจ
เขาก็ให้เกียรติเรา
มันก็เลยท้าทายเราว่าแบบเฮ้ยเราจะแบบเล่นได้มากน้อยแค่ไหนแต่เราก็อยากทำให้มันแบบออกมาเต็มที่มันก็ต้องแบบสุดอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบ
ใช่
ทำใจนิดนึง
แต่จะออกมาแบบไหนก็ต้องรอติดตามดูครับ
ใช่ค่ะต้องรอติดตามนะคะ
ค่ะอย่างที่น้อง spoil มาขนาดนี้พี่นิวแสดงว่าฉาก love scene คือต้องรอดูเลยเหรอคะในเรื่องนี้
ก็มีครับแล้วผมว่ามองว่ามันเป็นแบบความแบบ ความสวยงามเป็นศิลปะครับ
มันเป็นศิลปะ
นะคะ
สวยสวยสวยครับ
ศิลปะ ความรัก
อืมใช่ใช่
ศิลปะความรัก
ใช่ก็ใช่เหมือนกันศิลปะเป็นเรื่องความรักเป็นเรื่องของศิลปะ
ใช่
อะอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเช้าทุกคนเขา
อย่างพี่นิวเองบอกว่า
ครับก็น่าติดตามเรื่องนี้มันมีครบรส
ค่ะสนุกค่ะ
มี
แล้วบอก
ค่ะ
ซีนบู๊ด้วยนะไม่มีคลิป
อันนี้ดูบู๊อย่างเดียวเลยนี่
มีบู บูตลอดเรื่องเลยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช้ได้อโปครับอโป
ไปถึงไหน อะไร
<chuckles> อย่างที่บอกอันนี้จริงๆแบบความเข้มข้นของเรื่องราวในเรื่องนี้คือจะประมาณไหนล่ะคะอย่างที่บอกเป็นพีเรียดด้วยเป็นเรื่องราวย้อนกลับไปนู่นนี่นั่นเสื้อผ้าชุดหรืออะไรต่างๆเป็นไงบ้างคะ
น่ารัก
location ในเรื่องนี้
คือเสื้อผ้าเขาจัดเต็มมาเลยครับก็คือแบบดูแบบเหมือนยุคนั้นเลยจริงๆครับ
มาแน่
ใช่ค่ะ
location ก็เลือกมาได้ดีครับ
สวย
แบบดูแบบโบราณจริงๆอ่ะดูแบบเก่าแต่ว่าภาพถ่ายมาก็ไม่ได้แบบภาพมันไม่เก่าแต่ว่าความเก่ามีอยู่
อืม
ใช่
มูดดีมาก
มันไม่มีเสน่ห์ของความเก่าความโบราณ
แต่จริงๆเรื่องของการแสดงของนักแสดง
ค่ะ
ตัวพี่รถเองผู้กำกับอะคือเหมือนเขาก็ตีความเป็นแบบว่า เป็นคนสมัยนี้ดูละครพีเรียด่
ใช
เขาก็เลยไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องว่าเราจะต้องแบบเป็นพีเรียดขนาดนั้นแค่โดยองค์ประกอบโดยรวมมันคือพีเรียดนั่นเอง
ใช่ ใช่มันก็ไม่ได้แบบเล่นใหญ่เกินนะมินว่าคนยุค่นี้ดูก็ยังรู้สึกว่ามันสนุกในแบบที่แบบไม่ได้ฝืนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ กับรู้สึกว่าถ้าคนสมัยนี้ดูจะแบบ จะรู้สึกว่ามันเป็นพีเรียดที่ไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้น
อืม
คือย่อยง่ายสามารถเข้าใจได้เลยถูกไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะมันเป็นแบบชีวิตของคนสมัยนี้เลยด้วย
ใช่ไง
ครับ
ซ้ำ
ใช่อย่าง
กินกินแล้วก็ถ่ายเลย
ไม่ใช่คนละย่อยกัน
ได้ข้อคิดอะไรเยอะนะไม่ว่าทุกตัวแบบมีหมดเลย
มี
ตัวมีโกที่ชัดเจน
มีเหมือนเขาเรียกว่ามีข้อคิดของแต่ละคนของแต่ละตัว
ค่ะ
ใช่
ละครมีหมดเขาแบบปักอะไรไว้เยอะครับ ก็น่าติดตามเพราะว่ามันมีความเข้มข้นของทางรุ่นพ่อรุ่นแม่ด้วยที่แบบ
ได้
ใช่ใช่
ใช่
มีแย่งชิงตบตีอะไรกันพี่เป้ยปานวาดกลับมาเล่นในรอบของ9
ค่ะ
9
ปี
ใช่สุดตัวมากค่ะพี่เฟย
ปี
อืม ก็คือมาทั้งตัว
ค่ะอย่างก่อนหน้านี้ปล่อย
กระโดดออกมาเลย
ค่ะอย่างก่อนหน้านี้ปล่อยรูปปล่อยอะไรต่างๆออกมาแฟนๆก็พูดถึงในโลกออนไลน์มากๆเลยจริงๆแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าใครจะเป็นตัวแทนตอบก็ได้นะคะ
ครับ
feedback ดีตั้งแต่เริ่มพูดถึงเลยด้วย
คนนี้พูดดี
ไม่หมายถึงว่า teaser แล้วก็ภาพที่ปล่อยออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหลายๆคนก็เหมือนแบบรอคอยแล้วก็เซอร์ไพรส์มาก
คนนี้พูดดีคนนี้พูดดี คนนี้
พูดดีพูดดี
ก็จริงบินน่ะน่าจะเป็นคนที่ตื่นเต้นที่สุดเอ้ยไม่หรอกบินว่าบินก็ป๋าละก็แบบไม่หรอกหนูคนเดียวนะ
ๆค่ะ
ก็คือแบบมันใหม่มากเลยค่ะปกติหนูเป็นแต่นางงามหนูก็จะมีรูปกับมงกุฎอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อา
โอเคเข้าใจนะครับ
หนูเล่นตลกปะเนี่ยคือแบบพอหนูเห็นโปสเตอร์ของหนูอ่ะหนูก็ save เก็บทุกอันเลยค่ะแล้วก็เอาไปแชร์ให้ครอบครัวดู
ตอนนี้คือปิดติดเต็มบ้าน
ปิ๊งติด
ใช่แล้วก็เขียนว่าสวัสดีวันจันทร์ หนึ่งอันอีกอันนึงก็สวัสดีวันอังคาร โปสเตอร์เราจะมี7วันโปสเตอร์เราจะมี7วัน
เครียดว่ะ
แต่ teaser เราเยอะมากเลยนะ
ใช่ก็เหมือนกัน teaser สวัสดีวัน
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
อ๋อลืมตอบเลยเนี่ย
จันทร์
รู้สึกยังไงรู้สึก
รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกอะรู้สึกว่าขนาด teaser ยังขนาดนี้ละครจะขนาดไหน
แล้ว feedback
feedback
วันนี้เขาจะแบบดูโซเชียลบ่อย
ใช่
<chuckles>
ใช่ใช่ง่าย
ค่ะ
feedback ในทวิตเตอร์ก็จะเริ่มแบบมีพูดถึงอะไรค่ะมีอยู่ครั้งนึงมันเคยขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยนะขนาดแค่ teaser ปล่อย
ค่ะ ค่ะ
อันดับ 12
อา
แต่ว่าเปิดแฮชแท็กมามี
ค่ะ
มีแต่ขายของ
แต่หน้าพี่นิวนะ
อ๋อใช่ใช่ แฟนคลับไม่มีเยอะ
ผมก็อยากดูเรามีผมด้วย
ตัว ได้ค่ะได้ค่ะถึงว่าด้วยความที่บอกค่ะอย่างหลายๆคนพอปล่อยออกมานักแสดงแน่นขนาดนี้ทั้งรุ่นก่อนแล้วก็รุ่นเราด้วยแฟนๆรอคอยค่ะความคาดหวังของเราเองในตัวละครเรื่องนี้เยอะขนาดไหนคะ
ความคาดหวังของเราต่อละคร
ใช่
ก็ผมละกันคือในมุมส่วนตัวของผมนะครับผมรู้สึกว่า เอาจริงๆเราก็เลี่ยงไม่ได้ที่งานผลงานที่เราทำมามันมีความคาดหวังอยู่แล้วแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากเอาความคาดหวังนั้นมาทำให้แบบ
อืม
การทำงานของเรามันยากขึ้นเรารู้สึกว่าทุกวันนี้ที่เราทำหรือว่าที่เห็นเราสนุกแบบนี้อะไรเงี้ยมันผ่านการเต็มที่กับทุกบทบาทกับทุกซีนที่เราเล่นมาแล้วจริงๆนั่นหมายความว่าผมเชื่อว่าคนดูก็จะรู้สึกถึงความมันความสนุก ความอะไรต่างๆในเรื่องแล้วผมเชื่อว่าเหมือนเวลาเราดูหนังเรื่องนึง แล้วเรารู้สึกว่าคุยนักแสดงเต็มที่ เราก็จะรู้สึกเฮ้ยเราเหนื่อยไปกับเขาเราสนุกไปกับเขาเราเศร้าไปกับเขาผมเชื่อว่าก็ มันก็นี่แหละคือสิ่งที่แบบว่าเรา ความคาดหวังของทุกคนมันออกมาเป็นผลงานเราหวังว่าทุกคนจะชอบที่เราทำมากกว่า
ก็สำหรับปีนี้ว่าทุกคนคาดหวังให้มันดีแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราทำเต็มที่แล้วอะผลออกมาเป็นยังไงก็ตามแต่คือมัน happy หมดแล้วเพราะว่ามันสุดตัวแล้วมากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยดังนั้นแบบเราก็หวังแค่ว่าคนดูจะชอบนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วผลงานมันก็จะบอกเองซึ่งบินก็ค่อนข้างมั่นใจ ว่ามันจะต้องแบบผู้ชมจะต้องชอบแน่ๆบินมั่นใจค่ะ
ใช่ครับเรามั่นใจมาก
แต่ผมว่าทอยไหวกว่านี้นะเวลาทำประเทศเขาไหว
โอ้ย
ถือโอกาสฝากไปเลยนะครับ ปีหน้าเราเห็น
ค่ะ
ก็รื่นดีครับสนุกขอให้มาทำงานแล้วสนุก
ก็ขอให้คนดูมีความสุขในขณะที่ดูละครเรื่องวานวาสนาค่ะ
ใช่ปีใหม่เราก็ไม่ทิ้งกันนะก็บอกว่าวานวาสนาก็แบบอยู่ให้คนดู
จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ
ใช่ใช่
รีรันไปเลยจ้า
ได้ครับ
อุ้ยอย่างนี้แสดงว่าใครดูอันนี้ปุ๊บก็สามารถไปดู
ก็
rerun แบบยาวๆได้เลยช่วงปีใหม่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะงั้นต้องบอกเหตุผลค่ะว่าทำไมเราต้องดูเรื่องนี้ค่ะแล้วก็เชิญชวนกันไปเลยค่ะเราต้องดูต้องล็อกจอกันยังไงเอ่ย
ก็เหตุผลหลักๆเลยนะครับจริงๆผมก็พูดทุกเรื่องแหละคือมีพวกเราเนี่ยครับ ที่ต้องดูเรื่องนี้ครับหลักๆเลยครับแล้วก็ คือมันก็คือความสนุกแหละจากตัวทีมงานจากตัวนักแสดงทุกคนที่มัน นึกถึงคำว่าวานวาสนาในความหมายของผมคือความสนุก
สนุก
นั่นหมายความว่าเราทำงานสนุกคนดู
ก็สนุก
ก็สนุกด้วยเพราะว่ามันเป็นมวลที่แบบ อย่างที่บอกคือเราดูหนังบางทีเรารู้สึกไปกับเขานั่นหมายความว่าตอนถ่ายทำเขาสนุกกันมากเหมือนกันเลย เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมคิดว่าก็คนดูก็น่าจะได้สนุกกับเรา
ส่วนบินว่าทำไมต้องดูเหรอคือทุกคนอาจจะชินกับคำว่าละครน้ำเน่าใช่ป่ะแต่ละครน้ำเน่าที่ถูกความใหม่โดยการดำเนินเรื่องที่ไม่ได้ถูกยัดว่าต้องเล่นใหญ่อะ
ค่ะ อ่ะ
อืม
บินว่ามันน่าสนใจมากในยุคนี้นะเราบินเชื่อว่าละครมันคือ art อะมันคืองานศิลปะเราถ้าเกิดว่าศิลปะนั้นมันสนุกอะทำไมเราต้องไป downgrade ว่าละครนั้นมันคือละครที่แบบน้ำเน่าน้ำเน่ายุคใหม่อาจจะสนุกก็ได้ค่ะอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็เรื่องเนี้ยบินเชื่อว่าจะเป็นน้ำเน่าที่ทุกคนกลับมารักแน่นอน
เอ้ย
จะเป็นไปได้
ได้เลย ทางไฟฟ้าค่ะ
ก็กินกันหมดเนี่ยพี่
ไม่ได้กิน ไม่กินปลาร้า
ค่ะสำหรับปลายฟ้าก็ คือหนูรู้สึกว่า
กลับมา
ของเป้ยปานวาด
ของปลายฟ้าด้วยปลายฟ้าก็กลับมาอีกครั้งหลังจากที่ไปเรียนมา
ค่ะก็
ไม่ได้พูดแล้ว
ไม่ได้แสดงละครอะไรอย่างนี้ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของหนูเองด้วยนะคะก็ขอฝากละครเรื่องวานวาสนาด้วยคือทุกคนมี positive energy ในกองมากๆมันทำให้งานออกมาแบบดีทุกตอนทุกซีนแน่นอนคือไม่อยากให้ผู้ชมทุกคนพลาดเลยค่ะเพราะว่ามันสนุกแล้วก็แบบทุกคนเต็มที่ตั้งใจมากๆสุดตัวกันมากๆเลยค่ะก็ไม่อยากให้พลาดละครดีๆอย่างแบบนี้นะคะยังไงก็ขอฝากด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะพี่นิวค่ะปิดท้ายเลยค่ะพี่นิวดูได้วันไหนยังไงบ้างคะ
ครับ
รัวๆรัวๆ
โอเคชอบเลย
มันไหนยังไงวะ
เราสามารถดูได้นะครับเรื่องละครเรื่องวานวาสนาครับในวันจันทร์และอังคารนะครับเวลา 20:20 ครับทางช่องวัน31ของ
ครับผม
The One Enterprise นะครับ
เริ่มวันแรกครับ
เริ่มวันแรกนะครับวันที่ 13 ธันวาคมนี้เองครับใกล้ๆนี้เองครับผม
อ่า
ก็คือวันจันทร์เราจะทำปรากฏการณ์แบบว่า รถว่างหรือไม่ก็อีกทีก็คือรถติดเลยเขาไม่รู้
เราไปถึงรถว่างเลย
ไม่เป็นวันหยุดยาววันนี้นะ
ได้
ก็คือออกไปกันหมด
ใช่ออกจากจังหวัดวันหยุดยาววันนี้โถ่เอ้ย
ได้ค่ะก็มีความสนุกเต็มที่เนาะอย่างที่บอกก็คือปักหมุดรอวันจันทร์ที่ 13 ได้เลยนะคะกับเรื่องวานวาสนาอย่างที่บอกนักแสดง spoil ขนาดนี้ความสนุกขนาดนี้บรรยากาศที่คุณเห็นน่ารักขนาดนี้ยังไงก็ต้องไปดูและให้กำลังใจมากๆเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่วันนี้ให้โอกาสคุยกันดีใจมากๆแล้วหนูก็รอ
ครับ
ขอบคุณนะคะถ้าสัญญาณหายยังไงขอโทษด้วยนะคะ เย้บ๊ายบายค่ะ